มาครับผมคนดู ตอนนี้คุณก็มาอยู่กับผมโฟ อาร์ม อ่ะและในตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Gcwin เก้าเก้า ซาฟารีรีวาย ซาฟารีวาย ซาฟารีเวยซาฟารีเว ซาฟารีวายมาเข้าสู่ในตัวเกม เป็ดแรกเริ่มที่ห้าสิบครับผมดอกนี้แถวอยู่มา หกแถว พาไปชมนกชมไม้กันดีกว่าดอกนี้ สวยกวาดเคมาเอ้ยได้วายมาอีกสามตัว โอ้โห สมชื่อซาฟารีวายมาเหลือเกิน ว้าว ดอกนี้เอเข้าหนึ่งสองสามแถว โอ้โห ได้วายมาหนึ่งตัว แต่ไม่มีประสิทธิภาพเลยดอกนี้ อ้าว จอนพรไม่ได้ทำงานเลยดอกนี้ ช้างป่าแอฟริกา มีทั้งพังพร มีทั้งกวาง มีทั้งม้าลาย มีทั้งสิงโตดอกนี้ โอ้ย สัตว์ออกไม่รู้เยอะแยะเท่าไหร่ แต่ว่าวายเข้าสามตัวตัวที่สี่ไม่น่า โอ้โห เลยไปได้ยังไงวะ วายมาทั้งสองรอบมันเลยทั้งสองรอบเลยอะ โอ้โห ให้เอาอีกไหมเอาอีกไหมเลยอีกไหมเลยอีกไหมเลยอีกไหมโอ้โห มาเล่นกับใจกันเกิน เจ็บช้ำน้ำใจซะเหลือเกิน มันทำอย่างนี้ได้ยังไงเอ้ย ไอ้นานะครับเปิดโหมดเทอร์โบครับผมสวดดอกนี้เข้ามาวายเข้าอีกสวย โดนทั้งยีราฟทั้งช้างป่าแอฟริกา โอ้ดอกนี้ โบะเขาให้จำวายแถวที่สามโอ้ยช้างป่าแอฟริกามาอีกแล้ว เจ้าป่า บิ๊กใหญ่บิ๊กโต บึมบัมซัมเบ้คูณสามสิงโตสามตัว เฮ้ยวายเข้าสองตัว ตัวที่สามไม่มา ถึงจะมาก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าต้องใช้สี่ตัว โอ้โห ดอกนี้สี่ตัวมาเฉย โห จะมาก็มาแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยดอกนี้อย่าบอกว่าตัวที่ห้าโอ้โห ยังมีไหลต่อ ยังมีลุ้นตัวที่ห้าอยู่ โอ้ย สิงโตเอาสิงโต สิงโต สิงโต สิงโตพอ สี่ตัวพอ สี่ตัวพอ คูณห้า สิบสองหมุน ไป let's go ท่องเที่ยวซาฟารี โบะเขาให้หวายเข้าสองแถว โบะอีกหนึ่งที ต่อเป็น combo ได้มาคูณหกครับผมดอกนี้สี่ร้อยห้าสิบ เหลือสิบหมุน การเดินทางเราอยู่อีกเอาไกลอุ้ยเอมาหลายแถวเลยวายเข้ารัวๆวายเข้ารัวๆเฮ้ย สองแถวนั้นเป็นแถวล็อกวายแน่นอนนั่นไงแถวล็อกวายแน่นอนแถวล็อกวายแน่นอนอุ้ยกวางป่า กวางแดงกวางแดงกวางแดงดอกนี้รางวัลก้อนโต พังพรออกมา พังพรออกมา โว้วไหลยาวซะด้วยไม่น่าหยุดที่ตรงนี้ไปรางวัลเมกะมาลายออกมาลายสามหัว เฮ้ยไม่ใช่สามตัวต่างหาก เอ้ยสิงโตพร้อมช้าง รางวัลซุปเปอร์เมกะ สามพันสองเจ็ดสิบ โอ้เลยต้องสองหมุนเนี่ยเราเฮ้ยไม่ใช่แปดหมุนนี่หว่า พูดไปเล่นไป ไหวเข้าไหมไหวเข้า ดอกนี้ไม่โดน อย่าบอกนะโหเงียบเลย เงียบปิดเงียบจีโอ้ดอกนี้ยังโดนอยู่ล็อกวายเข้าสองตัว โป๊ะก็ให้ดีไงล็อกวายอีกหนึ่งตัว โบ๊ะบะโอ้โห ไม่โบ๊ะบะพอกแพทย์เลยดอกนี้ มาไม่ตรงจังหวะอย่างที่นัดวันไหนเลยเอ้ยเคเข้าโอ้โหดอกนี้สวยจัด สวยจัดอู้สิงโตเต็มแถวไม่เข้าเฉยนะแถวสอง แห้วเลยดอกนี้โอ้โห ได้สิบมาวายเข้าอีกหนึ่งโว้ตัวมันม้วนนั่นตัวคิวเหรอนะนึกว่าไส้เดือนทะเล นึกว่าไส้เดือนทะเล สิบสองหมุนครับผมคุณผู้ชมปะ สี่พันสองหกสิบไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่สักเท่าไหร่เออ แค่นี้ก็พอแล้วอะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Gcwin เก้าเก้า